สวัสดีค่ะ โค้ชบัวนะคะ Lawanrat R รื่นบันเทิงค่ะ ผู้จัดทำเพจหุ่นสวยรวยสุขโดยโค้ชบัวนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ เนื่องจากหลายๆคนน่าจะได้ติดตามในเพจนะคะ แล้วก็รู้จักโค้ชบัวเป็นเบื้องต้นแล้วนะคะ ปัจจุบันโค้ชบัวเป็นโค้ชผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพ เปลี่ยนแปลงตัวตนเป็นคนใหม่ค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนทัศนคติสร้างแรงจูงใจ แล้วก็บริหารจัดการอารมณ์นะคะงานที่โค้ชบัวทำคือการเป็นโค้ชสอนพนักงานในบริษัทเอกชนค่ะ รวมถึงในหน่วยงานราชการ แล้วก็น้องๆนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะ จุดเริ่มต้นของการเปิดเพจหุ่นสวยรวยสุขนะคะ เนื่องจากว่าอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ผ่านการลดน้ำหนักได้ประสบความสำเร็จค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะโค้ชบัวจะเป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่ค่ะ เนื่องจากว่าสูง 168 เซนนะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ ปีละอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 3 กิโลกรัมค่ะ จนกระทั่งน้ำหนักเนี่ยแตะไปถึงที่เกือบ 80 กิโลกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่มากกว่านี้นะคะ แล้วก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาค่ะปวดไปหมดเลยค่ะ เริ่มต้นจากปวดเข่านะคะ ปวดหลัง ปวดไหล่นะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขในการทำงานเท่าไหร่ เนื่องจากว่าสุขภาพเราทรุดโทรมนะคะ ร่างกายก็ไม่สดใส เรี่ยวแรงหรือว่าพลังที่มีก็ถดถอยค่ะ จนถึงวันหนึ่งที่โค้ชบัวไปตรวจสุขภาพค่ะ พอโค้ชบัวไปตรวจสุขภาพประจำปีก็พบว่าตัวเองเข้าสู่ภาวะอ้วนระยะที่2ค่ะ เนื่องจากมีน้ำหนักตัวเกินกว่าค่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเกือบ 20 กิโลกรัมนะคะก็เลยได้ทบทวนตัวเองแล้วนะคะ กับพฤติกรรมการกินในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรากินไม่ยั้ง เรากินเป็นพายุนะคะ แล้วเราก็กินทุกอย่างที่เราอยากกิน แต่พอถึงวันหนึ่งเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราบอกว่าเป็นรางวัลให้กับชีวิตคือการกินอาหารเข้าไปนะคะ ท้ายที่สุดจริงๆแล้วมันคือเป็นโทษมากกว่านะคะ โค้ชบัวก็เลยตั้งใจว่าเราจะเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยตัวเราเองด้วยวิธีการทางธรรมชาตินะคะ คือปรับรูปแบบการใช้ชีวิตค่ะ และท้ายที่สุดก็เป็นความสำเร็จก็คือใน 4 เดือนนะคะ โค้ชบัวสามารถลดน้ำหนักลงไปได้ ถ้าจนถึงนะทุกวันนี้ก็เรียกว่าเกือบ 20 กิโลกรัมแล้วค่ะ ตอนนี้โค้ชบัวมีน้ำหนักมาตรฐานที่ควรจะเป็นกับส่วนสูงนะคะ ก็คือเอาส่วนสูงตั้ง 168 ลบด้วย 110 ก็คือ 58 กิโลกรัมค่ะแล้วก็กำลังจะบอกทุกคนว่าทุกคนก็สามารถที่จะมีน้ำหนักตามแบบที่ค่ามาตรฐานที่เราควรจะเป็นได้ ถ้าเราปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะ ให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็มีความสมดุลค่ะ วันนี้โค้ชบัวก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่ออยากจะถ่ายทอด เคล็ดลับเบื้องต้นก่อนนะคะ 5 เคล็ดลับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนักว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในแต่ละเคล็ดลับมีอะไรบ้างค่ะ เคล็ดลับข้อที่1นะคะ เป็นเคล็ดลับที่สำคัญค่ะ ก็คือเรื่องของความเชื่อค่ะ ใครที่รู้สึกแล้วว่าตัวเองอ้วนแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนัก โค้ชบัวแนะนำให้ทำข้อที่1เลยค่ะ ก็คือเปลี่ยนความเชื่อนะคะ สร้างความเชื่อใหม่ค่ะว่าครั้งนี้ในการลดน้ำหนักจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเรา เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การลดน้ำหนักครั้งนี้ประสบความสำเร็จ และเชื่อว่าเราสามารถทำได้ค่ะ ใครก็ตามที่เริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยความเชื่อว่าหุยครั้งนี้ฉันทำได้แน่นอน คนนั้นจะมีความมุ่งมั่นและก็มีความตั้งใจค่ะ เราพร้อมจะเปลี่ยนวิถีชีวิตทุกอย่างเพื่อให้เราได้รูปร่างที่สมส่วนตามที่เราต้องการ แต่ใครก็ตามที่เริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยความหวาดระแวงตลอดเวลา หรือไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้สำเร็จนะคะ มีน้องๆแฟนเพจหลายคนที่เข้ามาคุยกับโค้ชบัวผ่านทางไลน์แล้วบอกว่า หนูก็เชื่อว่ายังไงหนูก็คงจะต้องอยู่กับรูปร่างที่อ้วนแบบนี้ไปตลอดละค่ะ คงไม่มีโอกาสได้รูปร่างดีแล้วอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเราเชื่อแบบนี้ท้ายที่สุดค่ะ ความเชื่อของเรา มันจะทำให้พฤติกรรมของเราก็เป็นไปตามแบบความเชื่อก็คือเราก็คงทำครั้งนี้ไม่สำเร็จแน่นอนนะคะ ให้ทุกคนตื่นเช้ามานะคะ นับจากวันนี้ตั้งเป้าไว้เลยว่าในอีก3หรือ4เดือนข้างหน้าที่เราอยากจะลดน้ำหนัก เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะลดน้ำหนักมากกว่า10กิโลกรัมค่ะ ให้เปลี่ยนความเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ เราจะทำทุกวิถีทางตามเคล็ดลับที่โค้ชบัวกำลังจะบอกในข้อที่2ถึงข้อที่5 ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำสำเร็จ ความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เคล็ดลับข้อที่2นะคะ คือการปรับเปลี่ยนการใช้เวลาในชีวิตค่ะ หลายๆคนพอจะเริ่มต้นลดน้ำหนักก็จะไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องของการกินอาหารหรือการจะไม่กินอาหารนะคะ จริงๆแล้วสำหรับโค้ชบัวค่ะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรูปร่างเราโดยใช้เวลามากกว่า1เดือนนะคะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเป็นอันดับแรกก็คือการเปลี่ยนการใช้เวลาค่ะถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไร การใช้เวลากับการลดน้ำหนักนะคะ เนื่องจากว่าใครก็ตามที่อยากจะลดน้ำหนักมากกว่า10กิโลกรัมค่ะ คุณอาจจะใช้เวลามากกว่า1เดือนในการทำสิ่งนั้นนะคะ การปรับเปลี่ยนเวลาจะทำให้เราสามารถมีพฤติกรรมใหม่ๆ และมีเวลาเหลือ พอจะทำกิจกรรมในข้อ3 ข้อ4 ต่อไปได้นะคะ ดังนั้นเคล็ดลับที่จะให้ในการปรับเปลี่ยนการใช้เวลาค่ะ คือจะต้องหาเวลาเพิ่มขึ้นให้ได้อย่างน้อย1ชั่วโมงต่อวันค่ะ คุณจะได้เวลาเพิ่มขึ้น1ชั่วโมง โค้ชบัวแนะนำค่ะว่าคุณต้องนอนเร็วขึ้น1ชั่วโมง เพื่อให้วันรุ่งขึ้นตื่นได้เช้าขึ้น1ชั่วโมงค่ะ และ1ชั่วโมงที่เราตื่นขึ้นมานะคะ ได้เวลาเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำอะไร โค้ชบัวเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นชั่วโมงเวลาที่เป็นชั่วโมงทองคำล้ำค่าค่ะ เราจะเอา1ชั่วโมงนี้มาทำสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิต นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนบอกว่าไม่มีเวลาจะทำก็คือออกกำลังกายค่ะเราแบ่งเวลา1ชั่วโมงเป็น30นาทีแรกนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อย ให้เริ่มต้นออกกำลังกายค่ะ จะออกกำลังกายอะไรก็ได้ ขอให้ทำอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ เริ่มต้นจะเป็นการแกว่งแขน หรือจะทำท่าสควอต หรือจะเต้นตามคลิป หรือว่าจะเดินรอบหมู่บ้านก็ได้นะคะ 30 นาทีแรกออกกำลังกาย 15 นาทีถัดมาระหว่างที่รอให้ร่างกายเราเผาผลาญนะคะ โค้ชบัวจะใช้เวลานั้นสำหรับการเตรียมอาหารไปทานที่ทำงานค่ะ หรือเตรียมอาหารเช้าที่มีคุณภาพ หรือปอกผลไม้ใส่กล่องเอาไว้สำหรับช่วงเวลาที่เราหิวในระหว่างวันก็ได้ อีก 15 นาที 15 นาทีสุดท้ายค่ะ ไปอาบน้ำทำตัวเองให้สดชื่น เตรียมที่จะออกไปทำงาน พร้อมกับใช้เวลานี้แหละค่ะ ในการพูดคุยกับตัวเอง สื่อสารกับตัวเองนะคะว่าวันนี้ฉันจะมีสติกินอย่างมีลิมิตนะคะ แล้วก็เลือกทุกอย่างที่จะเอาเข้าปากไป จะใช้เวลาวันนี้ด้วยความสุข ด้วยความสนุกในการดูแลตัวเองตลอดทั้งวัน ถ้าใครที่ไม่สามารถนำเคล็ดลับข้อนี้ไปใช้ได้ คือนอนให้เร็วขึ้น1ชั่วโมง แล้วตื่นให้เช้าขึ้น1ชั่วโมง มีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ก็คือให้ลดเวลาในการใช้กับเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือที่เราใช้เวลาสำหรับการพักผ่อนที่มากจนเกินไปนะคะ ลดเวลาลงแล้วหาชั่วโมงทองคำล้ำค่าของตัวเองให้เจอ1ชั่วโมงเพื่อทำสิ่งที่สำคัญในข้อ3 และก็ข้อ4ต่อไปค่ะ เคล็ดลับที่3นะคะ คือการเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารค่ะ ทุกคนคงจะโฟกัสที่เคล็ดลับนี้เป็นพิเศษ เคล็ดลับข้อนี้ก็คือเราไม่อดหรือว่างดในมื้อใดมื้อหนึ่งนะคะ แต่เราจะปรับรสชาติอาหารให้จืดๆค่ะ เป็นรสชาติอาหารตามธรรมชาติของอาหารชนิดนั้นๆเลย ปรุงแต่งรสให้น้อยๆค่ะ แล้วก็ไม่จิ้มน้ำจิ้มเพิ่ม ไม่ปรุงรสเพิ่มนะคะ เพื่อลดความบวมของร่างกายที่มีโซเดียมอยู่ในร่างกายจำนวนมากนะคะ ร่างกายกักเก็บน้ำ ให้ลดไซส์ขนาดของความบวมร่างกายเราให้มันตัวเล็กลงนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ การกินอาหารจืดๆจะช่วยทำให้ลดความอยากอาหารค่ะ เพราะลิ้นของเราจะปรับปุ่มรับรสชาติแบบปกติค่ะ เราจะทานอาหารเท่าที่เราใช้พลังงานเท่านั้น นั่นคือหัวใจสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องปรับการกินให้รสชาติอาหารจืดลงนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราจะกินอาหารให้เป็นเวลานะคะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นค่ะ ในสัดส่วนแล้วก็รูปแบบที่แตกต่างกัน โค้ชบัวให้วิธีการแนะนำแบบโดยภาพกว้างๆก็คือมื้อเช้านะคะ เป็นมื้อที่เราสามารถทานแป้งได้ค่ะแล้วก็ทานร่วมกับเนื้อสัตว์ได้ เพราะเราต้องการพลังงานนะคะ มื้อกลางวันค่ะ เราจะเน้นทานโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์บวกกับผักใบเขียวนะคะ ส่วนมื้อเย็นค่ะ ให้ทานเร็วขึ้นกว่าปกติ แนะนำให้ทานก่อน 5 โมงเย็นก็ได้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการย่อยอาหารก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ มื้อเย็นให้เน้นเป็นผักใบเขียวค่ะ เยอะๆเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครก็ตามที่มีการออกกำลังกายในช่วงเย็นด้วยต้องการพลัง ต้องการแรงในการออกกำลังกาย สามารถเพิ่มโปรตีนได้นะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะเราจะทานอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ทำให้สุกเท่านั้นงดอาหารแปรรูปอาหารกล่องนะคะหรืออาหารที่เป็นอาหารแช่แข็ง วิธีการทำง่ายๆเลยค่ะเนื้อสัตว์ทุกชนิดเราก็มาทำให้มันสุกไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนึ่งต้มนะคะหรือนาบกระทะแบบใช้น้ำมันน้อยๆนะคะหลีกเลี่ยงการทอดส่วนแป้งเนี่ยค่ะให้เน้นเป็นแบบไม่ขัดสีค่ะเป็นแป้งที่เป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าขนมปังโฮลวีตก็ได้นะคะส่วนผักสามารถกินแบบสดๆได้สามารถกินได้เลยแต่ถ้าเกิดผักชนิดไหนเช่นกะหล่ำปีหรือว่าแครอทหรือบรอกโคลีนะคะอาจจะทำให้มันสุกโดยการต้มหรือลวกก่อนเท่านั้นเองค่ะวิธีการกินง่ายๆลองไปปรับเปลี่ยนดูนะคะแค่เพียง2สัปดาห์แรกอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นชินกับรสชาติที่มันจืดลงแต่การกินอาหารที่เป็นรสชาติธรรมชาติก็เป็นเสน่ห์แล้วก็ทำให้เราได้สัมผัสกับรสชาติอาหารที่แท้จริงมันเป็นความอร่อยอย่างแท้จริงค่ะ มาถึงข้อ4นะคะเคล็ดลับที่4น่าจะเป็นเคล็ดลับที่ยากสำหรับใครหลายๆคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าเราจะทำอย่างไรดีให้เราออกกำลังกายได้โค้ชบัวให้เคล็ดลับที่4ค่ะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเคลื่อนไหวร่างกายก็คือเริ่มต้นออกกำลังกายนั่นเองค่ะ หลักการง่ายๆค่ะก็คือเริ่มต้นอย่างที่บอกเราได้ชั่วโมงทองคำล้ำค่ามาแล้วนะคะ30นาทีแรกของวันเราจะเริ่มต้นออกกำลังกายในระยะเวลาคือ30นาทีค่ะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะอย่างต่อเนื่องเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารร่างกายค่ะเช่นบางคนอาจจะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นด้วยการแกว่งแขนเริ่มต้นวันแรกๆอาจจะทำได้15นาทีก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ค่อยเพิ่มระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นบางคนอาจจะเริ่มต้นด้วยการเต้นตามคลิปนะคะหรือเดินรอบหมู่บ้านก็ได้แต่ว่าคอนเซปต์ก็คือว่าจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะจนกระทั่งในช่วงอาทิตย์แรกอาจจะแค่15นาทีแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะในแต่ละอาทิตย์ให้เพิ่มระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นจนในที่สุดคุณสามารถออกกำลังกายให้ได้ต่อเนื่อง30นาทีต่อวันนะคะ ถามว่าทำไมถึงแนะนำให้ทำเป็นอันดับแรกเลยเพราะหลายคนจะบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเพราะในแต่ละวันคุณใช้เวลากับเรื่องอื่นๆที่เข้าใจว่ามันก็คือเรื่องสำคัญของชีวิตจนกระทั่งหมดวัน 3-4 ทุ่มแล้ว หมดเวลาสำหรับการออกกำลังกายไปเรียบร้อยแล้วก็ตื่นเช้าวันใหม่โดยใช้ชีวิตแบบวงโคจรแบบเดิมๆก็เลยทำให้ไม่มีวันไหนเลยค่ะที่ได้เริ่มต้นออกกำลังกายถ้าวันนี้เราอยากจะออกกำลังกายต้องเกิดจากการวางแผนตั้งแต่เมื่อวานค่ะนอนให้เร็วขึ้นอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงเพื่อให้เราตื่นได้เช้าขึ้น1ชั่วโมงแล้วเริ่มต้น30นาทีแรกในการเริ่มต้นออกกำลังกายนะคะ ข้อที่2ค่ะในการออกกำลังกายนะคะคือเวลาที่เราออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วอยากจะให้มีการเผาผลาญอย่างเต็มที่จะต้องไม่ใช่ออกกำลังกายแบบเบาๆชิลๆสบายๆนะคะแต่เราต้องออกกำลังกายด้วยความมุ่งมั่นว่าเราต้องการจะเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นรูปร่างใหม่ค่ะดังนั้นการออกกำลังกายแบบจริงจังผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือคุณต้องรู้สึกได้ว่าเหงื่อออกซึมออกมาจนกระทั่งชุ่มเสื้อเลย วีคแรกอาจจะรู้สึกว่าแค่เหงื่อออกซึมๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ชุ่มเสื้อเท่าไหร่ เพิ่มระดับความหนักหน่วงในการออกกำลังกายขึ้นเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งรู้สึกได้เลยว่าหุยเหงื่อของเราออกเพิ่มมากขึ้นแสดงว่าการกระตุ้นการเผาผลาญร่างกายของเรานะคะดีมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับสุดท้ายที่จะให้สำหรับการออกกำลังกายนะคะก็คือว่าต้องทำ4วันติดต่อกันแล้วก็พัก1วันค่ะ ทำไมถึงทำ1วันหยุด1วันไม่ได้เพราะโค้ชบัวกำลังจะบอกว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนกิจวัตรในการใช้ชีวิตนะคะดังนั้นถ้าทำ1วันแล้วก็หยุดพัก1วันทำ1วันหยุดพัก1วันมีโอกาสง่ายมากค่ะที่คุณจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองและท้ายที่สุดก็จะกลายเป็น ได้ออกกำลังกาย1วันแต่ว่าหยุดพักไป2วัน3วัน4วันหรือจนกระทั่งห่างหายจากการออกกำลังกายไปเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องคุยกับร่างกายและก็จิตใจของเรานะคะบังคับตัวเองให้ได้ให้เริ่มต้นออกกำลังกายแล้วก็มีวินัยทำอย่างสม่ำเสมอ4วันกำลังดีค่ะแล้วก็พัก1วันทำให้ได้ตามลูปแบบนี้นะคะบวกกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอน้ำหนักคุณจะเริ่มต้นลดลงเรื่อยๆในวีคที่2คือสัปดาห์ที่2อย่างชัดเจนเลยค่ะเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะที่จะให้สำหรับวันนี้ค่ะก็คือเราจะทำข้อ1ถึงข้อ4ด้วยความสุขและก็ความสนุกนะคะถ้าเราเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยความสุขค่ะสุขที่เราได้รักตัวเองนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เราจะสามารถทำสิ่งนี้คือการเริ่มต้นลดน้ำหนักได้แบบอึดแล้วก็นานมากขึ้นไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้วก็ลุยไปเรื่อยๆค่ะสำคัญก็คือต้องรู้สึกสนุกด้วยนะคะใครที่เริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยความเครียดกังวลด้วยความเป็นทุกข์นะคะแล้วก็อึดอัดใจเนี่ย เราจะฝืนทำสิ่งนี้อยู่ได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองค่ะแต่การลดน้ำหนักมากกว่า10กิโลจะต้องใช้ทั้งพลังของแรงใจแรงกายนะคะแล้วก็ความอดทนดังนั้นถ้าเกิดเรามีความสุขแล้วก็สนุกในทุกๆวันค่ะการลดน้ำหนักการดูแลตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะคะ Coach บัวอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่การกระทำของเราในแต่ละวันค่ะโฟกัสไปที่สิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะโฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยมากกว่าการโฟกัสไปที่ปริมาณของน้ำหนักที่เราต้องการลดคือ20กิโลหรือ30กิโล ถ้าเราโฟกัสไปที่ปลายทางจะทำให้เรารู้สึกท้อค่ะ แต่ถ้าเราโฟกัสไปที่แต่ละวันคือเป้าหมายย่อยๆในแต่ละวันเราสามารถทำได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวปลายทางมันก็ถึงเองค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะมีรูปร่างได้ดีมากยิ่งขึ้น ได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ โลกเนี่ยอยู่ในมือของเรานะคะ เราสามารถกำหนดได้ค่ะ ว่าเราอยากจะให้โลกของเราสวยสดใส หรือว่าอยากจะให้โลกของเราหม่นหมองยังไงอยู่ในมือของเราค่ะ ติดตามกับคลิปหน้าใหม่นะคะ ว่าโค้ชบัวจะมีเคล็ดลับดีๆในการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ในการหุ่นสวยแล้วก็รวยสุขได้อย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ